อุ้ยเปลี่ยนด่าน โอ้โหเข้าเมืองอย่างจริงจังวะ
浩荡瀚海，沧浪横流，这就是海神岛吗？
小白，
波塞西大人，
他们是海神岛的命定之人，注定要来此接受考验。
新的旅程就此开始，伙伴们，我们出发。
โอ้โหคิวจัดเลยอ่ะ แม่ เขาคือใครอ่ะ เขาหล่อมากเขาหล่อมากเขาคือใครเหรอ นี่อ๋ออันนี้คือสัตว์เลี้ยงใหม่อันนี้จำได้ อืม อืมมันน่าไปหมดเลย มันน่าไปหมดเลยแม่แบบสุ่ม แบบสุ่มมีใครบ้าง ที่ปกตินะ เออแต่ทำไมปีปีตงเริ่นเสียอะไรพวกนี้มันไม่มาเลยวะไม่เข้าใจ เออมีแต่ตัวแบบใหม่ๆ10 วันอันนี้บิวว่าน่าจะได้ฟรีนะ สุ่มอยู่ดีทุกอย่างสุ่มแต่อันนี้น่าจะได้ฟรีแค่10 วันเท่านั้น วันนี้เหมือนจะเป็นกิจเริ่มวันแรก เดี๋ยวแป๊บมาทำดีไหมนะ อ่ะ เปลี่ยนเมืองไม่รู้ว่าเปลี่ยนแค่10 วันด้วยหรือเปล่านะ อืม ย้าย quest เยอะไปหมด quest เยอะไปหมด ร่มๆนะไปเยอะมากแม่ อันนี้สุ่มตู้อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งดูให้ อ่ะอันนี้เหมือนเดิม ทำของ ทำของ คล้ายๆนี่ไงที่วิวบอกว่าอันเนี้ย จะแบบแลกกระดูกส่วนหัวได้ ส่วนหัวส่วนอก เอาไปอัพดาว มันได้ตัวเหมือนกัน โอ้โห โอ้โห สุ่มกันยับยับ นี่วันแรกจริงปะเนี่ย อืม อืม จุก จุกเลยอ่ะ นี่ มันจุกไปหมดเลยอ่ะ อิ้ว อันนี้น่าจะได้ตุ่มสุ่มตู้สล็อตได้เพชรอีกอ่ะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันคือกิจอะไรทำยังไง จะได้เมื่อไหร่ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ แบบไว้ไปหาข้อมูล มากมาก มันน่ารับไม่ไหว นี่ลงเฟซวันแรกใช่ไหม อุ้ยมันน่าทำมากเลยอ่ะ จะมีใครแบบอยากดูไหม ครบรอบ1 ปี อันนี้คือ ประลองแบบใหม่เหรอ อ๋อไปอยู่ตรงนี้แทน ปู่ซีซั่น2แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ กล่องแอบสวย วิ นางสวยมากเลยอ่ะ เขาคือใครก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตัวนางเงือกเนี่ยแหละใช่ไหมชื่ออะไรนะ หายหนุ่ยอะไรสักอย่างปะ เฮ้ยคือ cutscene เริ่มแรกอะไม่รู้ว่าแบบมัน ไอ้นี่หรือเปล่าอะแบบอันนี้หนัง
和我一起去寻找世界的尽头吧。
ลงท่องโลก มากเลยอะเมืองใหม่อะ เดินได้ไหม เดินไม่ได้ เฮ้ยสวยมากสวยแบบสวยไม่ไหว มันลานประลองโอ้ ทุกคนจะต้องแบบดีใจอ่ะเล่นมาถึงตรงจุดนี้แล้วแบบว่าได้มาเมืองใหม่อ่ะ
向我证明你是。
เฮ้ย โอ้ยมันน่ารักจริงเลยอะ น่ารักไปหมดเลย อุ้ยมันน่ารักไปหมดเลย1 ปีทุกคน1 ปี ครบรอบ1 ปีเราจะได้มา โหลดไม่เสร็จเหรอ เขาคือใครอ่ะทำไมตัวละครโหลดไม่เสร็จล่ะเขาคือใครคนคนนี้ อันนี้ไม่รู้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยถามว่าคืออะไร ไม่รู้ <laughs> เห็นว่าภาพใหม่มันแบบ บรรยากาศสดชื่นมากเลยอะแล้วตรงเนี้ยอันเนี้ยคือปกติเราเกิดมามีเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็เดินไปตรงกลางอะ แต่อันเนี้ยข้างหลังอะมันไปต่อได้อีกนะเดี๋ยวไป เมื่อกี้พาไปดูคือเมื่อกี้ก็เดินสำรวจด่านแหละเรียกว่าด่านไปแล้ว แล้วมันมีคนนี้มันมีผู้ชายคนนี้ยืนอยู่คนหนึ่งไหนดูเนี่ยมันมีผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็เหมือนให้คุยอะไรสักอย่างเพื่อแบบจะไป ลานต่อไหมเราก็เลยไป แล้วมันก็เลยเจอนู่นเจอตรงนี้อีกเจอตรงนี้อีก สวยมากน่ารักมาก โอ้โห อย่างดีอ่ะอย่างดีจริงๆบอกเลย ทักทายทักทาย อ่ะคุยมันครบเผื่อแบบมีอะไรนี่ไงนี่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ อุ้ยน่ารัก เสียงดังปะขอโทษค่ะ มันมองไม่เห็นอ่ะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เอ๊ะ อ้าว น้องหายไปเดี๋ยว เดี๋ยวน้องหายไปเลย น้องตอบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น้องพูดว่าอะไรอ่ะ <laughs> ไปดูตู้ใหม่กัน อันนี้เทพสมุทร โอเคเทพสมุทรจะมีวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พี่ไต่ พี่ป่ายของเราลูกพี่ไต่ นะอ่ะ ของ เลือก3ดาวเหมือนเดิมอันนี้เป็นของเริ่นเสวี่ยเลย เป็นของเริ่นเสวี่ยเลย แล้วก็ตรงนี้ อ่ะน้องเป็น SP เนาะโอเคมี SP ตัวเดียวของตรงนี้แต่ถ้าแจ็คพอต แจ็คพอตก็มีตัวเดียวจ้ะชัดเลย ชัดเลยว่า SP ไม่วนกลับมาใหม่ โอเค เรามาสุ่มขำๆกันดีกว่า
想探寻。
เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วให้ได้สัก60ใบ ปะ ซื้อ60ใบให้มัน ได้การันตี2รอบ ซื้ออะไรนะ60นี่ไง4ใบเอง วิ ถามว่าเอาไปทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันนี่180กับ300อันนี้ก็คุ้มกว่าแหละ เนี่ย1,800 10ใบ56 หุยไม่พออะ เราไม่โลภเราแค่นี้พอเราไม่ค่อยเล่น ปะ เราไม่ค่อยเล่นปะ60ไงออกทองหนึ่งเออสวย แบบพอดิบพอดี เฮ้ยก็ work นะกับการที่แบบของไทยยังไม่ได้สุ่มอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาสุ่มของไต้หวันนะ <laughs> ก็ชื่นใจกับการไม่ได้เปิดทางเฉินในอันนั้นดี มาเปิดอันนี้แทน ลองดูของไต้หวันจะเป็นยังไง <laughs> ทองหนึ่ง 40ดวง มันศูนย์โอ้ยจริงๆไม่เคยทิ้งกันไปเลย ไม่น่ามาแล้วมั้งแบบเนี้ยเนาะ มีใบแค่เนี้ย น่าจะดองดวงแล้วแหละ เฮ้ย แต่ทองอีกหนึ่ง ไอ้อ้วน
闪开，闪开！小爷。
ไอ้อ้วนไม่เคยทิ้งไปเลยจริงๆครับ เฮ้ยเล่นน่าจะออกเลทยากอยู่นะเนี่ย
特写在此，随时待命。
OMG
特写在此，随时。
闪开，闪开！小爷要一飞冲天了！
เดี๋ยวเดี๋ยวมา โอ้โหโอ้โห ลบลบลบกันก่อนนะ
我将是你最可怕的噩梦。
รู้เลยอ่ะเล่นตัวไหนไม่เล่นตัวไหนอ่ะเดี๋ยว อ๋อกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
今天
อุ้ย เรื่องเสียออกเรื่องเสียออกยากเหมือนกันนะโอเคหมดชิล
圆月残缺。
หมดจบจ้า มาเรามาดูเรื่องกิจกรรมกันดีกว่าว่ากิจกรรมของตู้ SP เข้ามาเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรมาพอดิบพอดีบ้างเราหวังว่าหวังมากๆเลยนะว่าของไทยอ่ะมันจะมาแบบนี้เหมือนกันนะเพราะบอกเลยว่าโคตรคุ้มแบบมันจุกมากอ่ะอ่ะเริ่มแต่อันแรกเลยก็คือสัตว์เลี้ยงมาใหม่ด้วยก็คือน้องตัวสีฟ้าตัวนี้นะมันมีทั้งหมด15วันคือให้เราล็อกอินทุกวันนะเราก็จะได้เนี่ยกรอบเฟรมแล้วก็ได้ตัวละครน้องมา1ตัวพร้อมกับตัวละครตั๋วสุ่มอีก1อันนะแล้วมีอะไรอีกอ๋อเพิ่ม ถ้าข้างบนนี้คือสายฟรีแต่ถ้าหากว่าเราซื้อในราคาเพียงแค่446บาทถ้าเข้าของไทยก็คิดว่าน่าจะประมาณ300กว่าบาท มันก็จะได้ขนนกอันนี้มาเพิ่มขนนกนี้เอาไว้ทำอะไรไปดูสุดท้าย หน้านี้ขนนกนี้เอาไว้ซื้อของแต่ละชั้นแบบนี้นะและเลื่อนไปล่างสุดก็คือเป็น skin ของเซียนเริ่นเสวี่ยที่เป็นชุด dark แบบนี้บอกเลยว่าโคตรสวย แต่จริงๆอ่ะส่วนตัวนะ ชอบสีขาว <laughs> ส่วนตัวรู้สึกว่าสีขาวสวยกว่าอาจจะเพราะว่าหน้านางสวยอันนี้ดูโหดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสวยเลยอ่ะสวยสวยมาก โหดาบอย่างสวยว่ะ <laughs> เพิ่งสังเกตอ่ะดาบเขาสวยแล้วเนี่ยอ่ะโอเคก็อันนี้ใช้ขนนกทั้งหมด 30,000 นะคะเพราะว่าอันเนี้ยปลดซื้อด้วยขนนก 8,000 ก็จริงแต่ว่ากว่ามันจะเดินทางมาถึงตรงเนี้ยมันต้องจ่ายมาก่อนแล้วอะ22,000 ขนนกก็คือระหว่างทางตรงนี้ทั้งหมดนะค่อยๆปลดล็อกไปทีละขั้นอันสุดท้ายเป็นแขนของพี่ไป นะแพงกว่าอีกนะอันนี้ 38,000 นะ อันนี้เป็นแบบสุ่มเหมือนกันมีแต่แบบสุ่มเนาะ โอเค นี่ก็สุ่มไป ต่อไป อันนี้เรื่องของอัตราการ drop เพิ่มขึ้น 100% ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบลงป่าลงนู่นลงนี่ อันนี้เป็นเหมือนกิจกรรมให้เราช่วยกันทำอ่ะคนทั้งเซิร์ฟช่วยกันทำแล้วก็ รับน้องคนเนี้ยรับคูณ10เนี่ยแล้วก็เอามากดเติมมันก็จะได้ตารางเพชรออกมาแล้ววันสุดท้ายเราคิดว่าน่าจะเต็งเต็งเต็งอ่ะคือทุกคนแบบแจกเพชรกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลงหนังสือ ก็ได้ของตามนี้แหละแต่ไม่ได้ลง <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อ๋อน่าจะเข้าไป ล่ามอนโอเคไม่ทำนะ เพราะว่ามันเยอะอ่ะไม่งั้นต้องกลับมาติดอีกไม่ไหว โทษเข้าผิดอัน เมื่อกี้เข้าอะไรนะ อันนี้ อ่ะอันสุดท้ายเป็นร้านขายของนะแลกของนะต่อไปเราจะหาขนนกนี้จากไหนได้บ้างค่อยๆไปทีละขั้นนะขั้นที่หนึ่งคือเรายังไงก็ต้องสุ่มกาชาใช่ไหมเราก็เลยต้องมาซื้อของ แพ็คแรกอ่ะก็คือเพชรก็จากแพ็คเล็กสุดก็จะได้180แล้วก็แพ็คกลางหน่อยก็จะได้300แพ็คสูงก็จะกลายเป็น950แล้วก็1วันจำกัดซื้อก็ตามนี้เลยก็คือสะสมเนี้ยไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะมีระยะเวลาประมาณ10วันหรือ15วันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงนะไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบเติมเงินก็คือ เติมวันละครั้ง เนี่ยของไทยน่าจะ19 บาทอันนี้นะเติมวันละครั้งและถ้าเราเติมไปจนถึงเป้าที่เขาต้องการเนี่ย140เราก็จะได้ขนนกนี้มาอีก256ต่อวัน <laughs> เท่านี้อันนี้คือที่ล่าขนนกแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ คิดว่าเขาต้องคำนวณมาแล้วแหละถ้ามันมีตามนี้ทั้งหมดดูดิอันนี้ได้ตั้งแบบ600กว่าเลยนะ เพราะหลักในการซื้อมีแค่2ช่องทางเท่านั้นนะซื้อช่องทางนี้กับ ซื้อช่องทางนี้เห็นปะแค่2ช่องฉะนั้นทางเกมต้องคำนวณแล้วอะว่าพอถ้าซื้อครบทุกแพ็ค โอเค ปะต่อไปอันแรกของเราอันนี้เมื่อกี้ที่บอกลงป่า น่าจะหมดแล้วไหมอ๋อมีถ้วยรางวัลอันนี้คือ นี่ โทษทีว่าไม่รู้คืออะไรแต่ว่าคนนี้หล่อมาก <laughs> ใครรู้บอกด้วยอันนี้คือ ลงล็อกอินประจำวันเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ได้ใบตั๋วม่วงมาอีก ได้เยอะมากดูทุกอย่าง และอันที่3นี้คือถ้าทำ quest กิจกรรมครบทุกอย่างอะเหมือนกับกิจกรรมครบ100วันอะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะได้เหรียญตราเนี้ยมาแบบฟรีๆและเหรียญตรานี้ก็เอาไว้ไปแลกตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะ มันแลกได้แค่นี้เท่านั้นสำหรับสายฟรีแต่ถ้าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยสายเติมมันเป็นเหรียญตราสีแดงคือนี้ อันนี้สีแดงได้จากไหนได้จากรูปกล่องของขวัญตรงนี้นะ ถูกสุด36บาทก็คือเทียบของเซิร์ฟไทยคือ19บาทก็จะได้เหรียญเนี้ย160อันแพงสุดก็คือ 3,500 ได้ 5,200 5,200 เหรียญและเราก็ เผื่อใครอยากได้นะล่างๆเนี่ยมันจะเป็นตราเทพดาวสีแดง หัวส่วนนอกอ่ะ3ดาวเหลืองแล้วก็กระดูก4ดาวเหลืองพร้อมกับลูกแก้วอีก4อันอันนี้ถ้าดูเทียบง่ายๆเราโอเคกับอันนี้มากเลยก็คือ 19,000 กับ 10,000 ใช่ไหมรวมกันเกือบ 30,000 เท่ากับว่าต้องซื้อแพ็คเนี้ย เท่าไหร่อ่ะเกือบ 20,000 ได้ปะ เกือบ 20,000 ได้เลยนะแต่มันมีแพ็คอื่นๆอีกใจร่มๆมันมีแพ็คอื่นๆให้ซื้ออีก ก็ค่อยๆ ปลดกันมาเนี่ยค่อยๆปลดแต่ละขั้นมานะ อ่ะให้ดูไว้ประมาณนี้จะได้เตรียมเงินในอนาคตกันถูก <laughs> หมดแล้วคิดว่าหมดแล้วกับกิจกรรมทุกอย่างนะ ขออำลาทุกคนตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ให้เป็นภาพพระอาทิตย์ตกดินลงไปเลย ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่า อ๋อใช่ ถ้าคลิปหน้าก็คงเป็นป่อไซซีใช่ไหม แล้วก็ขอเตือนทุกคนตรงนี้ ป่อไซซีใช้ประมาณ 300-400 ตั๋วเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยังโชคดีนะที่ของไทยอ่ะ การันตีเหลือแค่ 300 เท่านั้นสำหรับการเปิดรอบที่ 1 แต่พอหลังจากนั้นก็การันตี 400 เหมือนเดิม ฉะนั้นเดี๋ยวเราดูว่าป่อไซซีถ้ามันมาจะเปิดการันตีรอบแรกที่ 300 เหมือนเดิมไหม ก็อย่างน้อยเก็บไว้อะเก็บตุนกันเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ คือ 400 ใบ เพื่อให้ได้กระดูกเฉพาะด้วย อย่าลืมนะคะ โอเค ก็ไปแล้วค่ะทุกคน น่าจะไม่พลาดลืมพูดอะไรนะ โอเค บายค่ะ